อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา
โอ้โห
ว่าภาพตรงหน้าที่เป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา
ฮัลโหลสวัสดีศิษย์น้องทุกคนด้วยนะครับ คือผมตื่นขึ้นมาผมชื่นใจอะครับ ที่เห็นคอมเมนต์มันถล่มทลายขนาดนี้อะคือแบบโคตรดีใจเลยที่ทุกคนชื่นชอบกันขนาดนี้ แล้วก็กดไลค์เข้ามานี่คือถล่มทลายมากเลยนะ อาจจะไม่เยอะสำหรับคนอื่นแต่มันเยอะสำหรับผมมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้จะมาทำเป็น อี พี สาม ให้นะ เพราะว่าลงไปแล้วตั้งสองคลิปนะครับ เปิดเสียงรอบตัดในย่านคนชิลเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ คือมันก็ค่อนข้างที่จะมันค่อนข้างที่จะฮาอยู่เหมือนกันแต่แนะนำให้ถอดหูฟังดูคลิปนะครับ เพราะว่า <laughs> มันมีบางช่วงที่ผมแบบร้องเพลงแบบเสียงดังอะไรอย่างนี้แหละเออแนะนำนะครับไปดูครับมันมันมันจริงมันจริงเดี๋ยวผมมาช้อปปิ้งท่าทางก่อนละกัน เพราะว่าผมไม่มีท่าทางที่จะไปเต้นนะคือเตรียมเพลงไว้เตรียมเพลงไว้ได้เออเตรียมเพลงไว้ได้นี่เป็นท่าทางพวกนี้แหละเดี๋ยวซื้อไปเลยเนาะนี่นะครับ แรกโอเค อันที่สอง ต่อยมวยเหรอ อืมไม่เกรียนอ่ะเอาไว้ก่อนละกันเฮ้ยท่านี้เกรียนท่านี้เกรียน <laughs> ท่านี้เกรียนซื้อเลยโอเคสวย ท่านี้อ่ะ ท่านี้สวยไหมวะ อืม จัดละกันเออชอบก็จัดจะประหยัดทำไมใช่ไหมเออชอบก็จัดจะประหยัดทำไม นี่แล้วก็ท่านี้อ้าวจับมาเลยครับจับมาเลยโอเคจับมากี่ท่าแล้ววะเนี่ย ไม่รู้แฮะแต่เยอะมากเลยโอเคเอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ไปจัดใส่ก่อนเด้ <laughs> ท่าทางใหม่ในวันนี้นะครับที่เราจะเอาไปเกียนกันวันนี้นะ ยาฮู โคตรเฟี้ยวอ่ะ แล้วดูผมแต่งตัวดิ <laughs> แล้วดูผมแต่งตัวดิเจ็ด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 เนี่ยหมอลำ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  <laughs> แล้วก็ท่านี้นะครับ นี่เข้ามา โอเคกินเวลาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับฝากกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับก่อนที่ไปดูคลิปกันชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผม เฮ้ยใครเขาจัดคอนเสิร์ตอะไรวะ โดนกันน้อยแบบเนี้ยปะทะกันหน่อยปะทะกันหน่อย เบนเทนมาซะด้วย เบนเทนนะ เบนเทนดึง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 เบนเทนเบนเทนเดี๋ยวเจออันนี้หน่อยแล้วกันนะนะเดี๋ยวขอยัดลดเสียงเกมก่อนละกัน
อยากรู้ว่าเพลงนี้จะเปิดฟัง
แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเรานะ
อืม
แช่งให้เพื่อนเราไปขอ
อืม อย่าอย่าอย่าหนวกหูนะ หนวกหูนะหนวกหูนะ อีหนวกหู
เอาเราเปิดตอนแรกกับคนอื่นเขาไม่หนวกหูไงฮะ
เฮ้ย กูเปิดกลับ
เปิดกลับทำร้องแน่ เปิดกลับทำร้องแน่เปิดกลับทำร้องแน่คนอื่นเขาไม่หนวกหูไงเปิดตอนแรกอ่ะ เขาไม่หนวกหูไงเองเปิดตอนแรกอ่ะเขาก็หนวกหูเหมือนกันแหละ ทำไมอ่ะทำกลับทำไมอ่ะทำไม่ได้หรอฮะ
แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเรานะ
ร้องแน่ร้องแน่เปิดกลับแล้วรับไม่ได้แน่เปิดกลับแล้วรับไม่ได้แน่ <laughs> พอเปิดกลับแล้วรับไม่ได้เออ มาดีพี่ชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฟังเพลงไหม
ฟังครับผม
<laughs>
มันอยู่ครับมันอยู่แล้วเนี่ย
ฟังฟังฟัง
แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเรานะ แช่งให้เพื่อนแ
<laughs>
พี่พี่ลองกินครับ
ช่งให้เพื่อนแล้วไปยก
กิน
กระเป๋าผมแรงนะ ดูดิ เฮ้ยพี่สาวก็มีกระเป๋าเหมือนกันเหรอ
แรง ขี้
ทำไมมันเป็นเสียงแบบนั้นอ่ะพี่สาวของพี่สาวอ่ะ
ขี้กับแรง แรงเกิน
ได้รู้ว่าเรานะ แช่งให้เพื่อนเราไปขอ
<laughs> ไอ้คนนี้ไปเปิดเบนเทนไปไหนแล้วมันออกแล้ววะ <laughs> ไอ้พี่ชายพี่ชายพี่ชาย พี่ชายพี่
ไอ้เหี้ย
Un, dos, tres, cuatro.
Un, dos, tres, cuatro.
ชอบชอบชอบพี่เพื่อดีเจ
แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีรถแช่งแช่งให้เพื่อนเราใส่ต่อสู้แล้วบิดให้มันหมดแช่งแช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อให้แล
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เขาเขาไม่เปิดไมค์เนี่ย พี่ชายพี่ชายเรียนไหมน่ะ ฮะพี่ชายฟังเสียงกระบะซิ่งผมไหมฟังนะฟังนะฟังนะ พี่ชาย แรงไหมพี่ ไม่มีใครเปิดเลย เสียงเวฟก็มีนะพี่เสียงเวฟก็มีนะเวฟร้อยอ่ะ
จากว่า
เขาไม่ตอบอ่ะ
Un, dos, tres, cuatro.
ชอบใจชอบใจ ชอบใจกันใหญ่
Un, dos, tres, cuatro.
ไงจ๊ะพ่อหนุ่มเออ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไหนครับ อินุสกิร่างไหน
แช่งแช่งให้เพื่อนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ามีรถแช่งแช่งให้เพื่อนเราใส่ต่อสู้แล้วบิดให้มันหมดแช่งแช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อให้แลว่า
อืมเพลงโคตรตึง ได้ไงเพื่อนเนี่ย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  ได้ได้ไงเพื่อนเนี่ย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 
เป็นไรอ่ะ
วันนี้ผมจะมาด่าคนนะครับ เคเลสก็
เฮ้ยเขาจะไปด่าคนเหรอ
ไม่เฮียลุงก็ตอบไม่เฮียมึงขี้ลูกหลีเป็นเนี่ยมึงเฮียงอกแม่งก็ตอบพี่ก็ตอบว่าห้องตาห้องตาก็ตอบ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 แม่งก็ตอบก็ตอบแม่งพอยังไม่ต้องใส่เฮียลูกหลีเป็นเนี่ยมึงก็ตอบแม่งก็ ก็ตอบก็ตอบก็ตอบห้องตาก็ตอบก็ห้องตาก็ตอบก็ตอบแม่งก็ตอบนี่ก็ตอบก็ตอบนี่ก็ตอบก็ตอบห้องตาก็ตอบห้องตาเป็นเนี่ยมึงตอบเป็นเนี่ยมึงก็ตอบตีตีก็ตอบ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 เฮียหน่อห้องไม่เฮียเฮียไม่เฮียก็ตอบก็ตอบก็ตอบ นี่ก็ตอบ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 ห้องตาก็ตอบก็ตอบห้องตาก็ตอบก็ตอบห้องตาก็ตอบ ไม่ใช่ก็หัวใจมันก็ตอบไอ้ตอนไม่ก็ตอบจอนก็ตอนนี้ก็ตอบทำตัวใจอ่ะลูกหลีไม่ใช่ก็ตอบห้องตาเออที่ห้องตาห้องห้องตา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  ไม่ไม่เลยไม่ดีไม่ดีมึงมาดีก็ตอบพี่ก็ตอบห้องตาก็ตอบพ่อมึงก็ตอบ
รู้เปล่าว่ามันเหมือนคนสมาธิสั้นน่ะรู้เปล่าที่แบบว่าไม่มีอะไรทำกูจะต้องทำอะไรสักอย่างสักอย่างหนึ่งให้ตัวเองอยู่ไม่สุขอ่ะเข้าใจปะ มันเหมือนคนสมาธิสั้นอ่ะมันเหมือนเด็กออทิสติกอ่ะรู้จักปะทำตัวให้เหมือนคนปกติหน่อย
ผมขอโทษพี่ผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่ผมขอโทษครับพี่ ผมขอโทษนะพี่
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เดี๋ยวนึงก่อนเดี๋ยว
นะฮะ
แช่งแช่งให้เทือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ะมี แช่งแช่งให้เทือนเราใส่หัวตู้แล้วบิดให้มัน
คุยคุยคุย
Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice...
แช่งแช่งให้เทือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเราน่ะมี แช่งแช่งให้เทือนเราใส่หัวตู้แล้วบิดให้มัน แช่งแช่งให้เทือนแล้วไปยกล้อให้
คุย
เว้ยเอาเฮีย แม่งควยได้สัส
อ้ายบ่อยากเสือสายตา ว่าภาพตรงหน้าที่เป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่า บ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันจริงจริง กอดจริงจริงอยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ เมื่อคราวเคียงไกล รวมใช้วัน
เดี๋ยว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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเป้าหมายแล้วเจอเป้าหมายแล้วเจอเป้าหมายแล้วไป
Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice...
ไอเราก็ขับรถมาโคตรไกล
ครับ
พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
แป้งครับผม
แป้งหอมเปล่า
อะไรนะ
หอมครับ
แป้งหอมเปล่า
หอมครับ
อุ๊ย
หอมมากเลยอะครับ
น่ากลัว
หอมครับ หอมครับหอมครับ หอมมากเลยครับ
อืม
อุ๊ยน่ากลัว
หอมมากเลยอะครับ แหมถามว่าแป้งหอมไหมแป้งก็ต้องหอมอยู่แล้วสิครับ
หอมหอมจริงเปล่า
แหม แป้งหอมไหม
จริงเปล่าหอมจริงเปล่า
แหม แป้งหอมไหม
โอ้ โคตรหม่ำเลยมึงอ่ะ
อะไรนะ
หม่ำหม่ำหม่ำ
อะไรวะ
หม่
คืออะไรอะ คืออะไรไปถามก็หอมไหมบ้าเปล่า
ำมึงก็หม่ำไอ้เหี้ยไม่หอมมึงหม่ำไหม
ไปถามก็หอมไหม <laughs> ไปถามก็ว่าเลยนะเป็นเป็น
แม่งมากบ่มึงอะ
เอามันไปไหนแล้วอ่ะ มาจีบสาวนะ ไปไหนแล้ววะ นี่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 มาจีบสาว
ฮะ เฮ้ย เอ้ยไม่เคยได้ยินเลย
<laughs> จีบสาว
ไป หม่ำ หม่ำ
<laughs>
ฮัลโหล
แป้งหอมไหมแป้งหอมไหม
อะไร
จะรั่ววะพี่พี่ไปถามเขาแบบนั้นได้ไง
อะไรครับหม่อม
อะไรอะแป้งหอมไหมอะไรอะแป้งหอมไหมแป้งหอมไหม
แป้งหอมครับหอมเหมือนเหมือนหีแม่ซื้อแม่เลย
แป้งหอมไหมแป้งหอมไหมแป้งหอมไหมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอา toxic เฉยเลยอ่ะฮะพี่สรุปแป้งแป้งหอมไหม
หอมครับหอมมากด้วย
อืม โอเคพี่โอเค
จริงโอเคโอเคหม่ำ
โอเคพี่โอเค
หม่ำหม่ำหม่ำ
คืออะไรพี่มันคืออะไรอ่ะ
เรื่องรู้หรอก
เอาแล้วพี่รู้พี่ก็บอกผมสิผมไม่รู้
เออไปไปไปไม่เฮียไอ้เชี่ยหม่ำไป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 ปวดหัวว่ะ
มันคืออะไรอะพี่
มึงจะถามกูดิมึงจะจี้กูทำไมกู
เอาเอาผมไม่รู้ผมก็ต้องถามพี่สิ
แม่งเอ้ย
<laughs>
เพื่อนดิเพื่อนดิเพื่อนดิ
อะไรนะ
ไอ้เพื่อนมาดิ
แล้วทำไมไม่รับ
โอ้กูถามแล้วเนาะ
เลื่อนๆแบบพี่พี่ผมไม่รับ
ไม่รับด้วยเออมันหยิ่งไงเล่นตัว
เอ้ยอยากเป็นเพื่อนนะอยากเป็นเพื่อนนะอยากเป็นเพื่อนนะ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 อยากเป็นเพื่อนนะนะอยากเป็นเพื่อนนะนะ
เยี่ยหม่ำมึงหม่ำไง
<laughs> อยากเป็นเพื่อนจ้าอยากเป็นเพื่อนจ้าผมไม่รับ
เถอะสักทีเหอะสักทีสักทีเหอะ สักทีเหอะสักทีเหอะขอร้องสักทีเหอะ
โอ้ผมไม่รับคนอย่างพี่เป็นเพื่อนหรอกผมไม่รับคนอย่างพี่เป็นเพื่อนหรอก
โอ้แม่งเอ้ยไปไปไปกูคุยกับมึงแล้ว
อ่า
Complaciendo para todos los bailadores con esta rola que dice:
มันมาอีกแล้ว
Un, dos, tres, cuatro.
อะอะไรนะครับใครจะรั่วนะ อืม
ประเภทไหนเนี่ย
อ่ะหยอกเล่นครับหยอกเล่นนะหยอกเล่น ไม่โดนด่าก็บุญแล้ว
เลย
<laughs> ไปไหนอะครับคุยกันก่อน
ต้องเปิดเพลงขนาดนั้นต้องคุยเลยวะ
คุยกันก่อนครับคุยกันก่อน
คุยเลย
<laughs> เจอเจอเจอคนเลื่อนเลื่อนแบบนี้ปะเคยไหมครับเคยเจอปะ
เจอเจอเจอ
อ๋อเคยเจอใช่ไหม
อืม
เขาก็เลื่อนเหมือนกันนะมั้ง
พี่อันนี้ไอ้นี่ปั่นประสาท
<laughs>
ไง
แช่งแช่งให้เตือนให้เพื่อนได้รู้ว่าเรานะมีแช่งแช่งให้เพื่อนเราใส่หัว แช่งแช่งให้เพื่อนแล้วไปยกล้อให้แน่ว่า
โอ้ย ท้องแข็ง หยอกเล่นเอาหยอกเล่นสไตล์ทักทายผม
Con esta rola que dice:
ทำไมอะ
Un, dos, tres, cuatro.
โอเคครับโอเค
ยังอยู่อีกเหรอ
โอ้โหโอ้โห อยู่กับใครอะครับ
ไม่เห็นบอกไปแล้ว
อยู่กับใครอะ
ก็ต้องอยู่คนเดียวดิจะไปอยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียวในห้องนี้ปิดไฟไหมครับ
ไม่นะ ทำไมอะ อีนี่เดี๋ยวเปิดซาวหลอนให้กูฟังแน่เลย
<laughs> ไม่ใช่ อืม
เงียบเงียบไปเปิดเพลงอยู่แน่เลยมาเปิดให้คนอื่นฟัง ว่าแล้ว เดี๋ยวกูก็หัวเราะแข่งกับซาวเลยไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ เฮ้ยเสียงโคตรเอาอ่ะพี่เพราะอะไรอ่ะ พี่ชาย เรียนจังวะ
รอครับรอครับเพื่อนได้ยินผมไหม
<laughs> เฮ้ยใครพูดอะไรวะ
รอครับได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินผมได้ยินผมได้ยิน
สวัสดีครับพี่
โอเคครับแค่แค่อยากเช็คเฉยๆว่าไมค์บั๊กหรือเปล่า
ครับ อ๋อโอเคโอเคครับโอเค
โอเคครับผมครับ
อ้ายบ่อยากเสือสายตา
โอ้โห
ว่าภาพตรงหน้าที่เป็นความจริง
ว่าภาพ เป็น ความจริง
ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่าบ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง
เอ้ยสวัสดีเธอ สวัสดีครับ
กำลังกอดกัน
ชื่ออะไรเหรอ
จริงจริง กอดจริงจริงอยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเฮีย
อ้ายบ่อยากเสือสาย
ก็อยากเชื่อ ตา
<laughs> ภาพตรงหน้า
เพื่อนอย่าปั่นเพื่อน
จะเป็นความจริง
เพื่อนอย่าปั่นนะ
<laughs>